สวัสดีเพื่อนชาว PHPWind ครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการปรับแต่งตั้งค่าเครดิต และก็วางแผนงานเครดิตว่า เมื่อมีผู้เข้ามาสมัคร ในเว็บของเรา แล้วก็มีการโพสต์ตอบกระทู้จะให้ค่าเป็นเครดิตเป็นคะแนนเป็น อะไรเท่าไหร่นะครับ ก็เราเข้ามาที่เว็บของเรานะครับ ลงชื่อในนามผู้ดูแลนะครับแอดมินจากนั้นก็ไปที่สำหรับผู้ดูแลนะครับ แอดมิน CP นะครับ แล้วก็มา เนี่ยครับผู้ดูแล ก็คลิกที่ตั้งค่าพื้นฐานนะครับ แล้วก็ไปคลิกตั้งค่าเครดิตนะครับ แล้วก็เปลี่ยนภาษาจีนตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นเงิน ความดี จิตพิสัย เครดิต บริจาค อันนี้เงินเราตั้งค่าเป็นบาทนะครับ อันนี้เป็นคะแนน แล้วก็คลิกเปิดใช้งานนะครับ ก็ส่ง ส่วนตัวนี้ เราก็ลบออกนะครับ เกินไม่จำเป็น ก็ได้นี่แหละครับ แก้ส่วนนี้แล้ว ต่อไปก็เป็นแผนงานนะครับ เครดิต มาดูนะครับ ตรงนี้จะเช่นว่าอันนี้เขาตั้งไว้ในนี้ว่าลงทะเบียนเนี่ยเครดิต1นะ นี่เงิน ความดี10จิตพิสัย อันนี้เข้าสู่ระบบ นี่ให้1นะครับ เราก็สามารถปรับแต่งแก้ไขได้นะครับว่า ลงทะเบียนจะให้เท่าไหร่ นะครับ อันนี้เข้าสู่ระบบนี่ให้1นะครับ ความดี นี่2ก็ปรับแต่งได้ครับ จะให้เป็นเท่าไหร่ก็ได้ ฟอรัมนะครับ ตั้งกระทู้นะนี่ให้2นะครับ แล้วก็ลบกระทู้ถ้าลบกระทู้ติดลบนะครับ ติดลบ2นะครับ ความดีก็ลบไปด้วยนะครับ ตอบกลับอันนี้ความดีให้1นะครับ คะแนนให้1ลบตอบกลับก็ติดลบ1เพิ่มหัวข้อสำคัญ นะครับ อันนี้ก็10นะครับ ลบหัวข้อสำคัญลบ10นะครับ อัปโหลดไฟล์ ดาวน์โหลดไฟล์ ถูกใจนะ อันนี้ให้10แล้วก็คลิกส่งครับ ก็ตรงนี้ครับ มีแค่นี้ครับ แล้วเราก็จะมีการเติมเครดิต มีการแลกเปลี่ยนเครดิต ครับโอนเงินมีการโอนเครดิต อนุญาตให้โอนเครดิตไหม ค่าธรรมเนียมการโอนเท่าไหร่ เราก็ตั้งไว้บันทึกเครดิต นะครับนี่ยัง อันนี้ผู้เข้ามา ติดตามตั้งกระทู้ความดีก็บวก2เงินบวก2ความดีบวกลบกระทู้ความดีก็ลบ2อันนี้เป็นต้นนะครับซึ่งเราก็มาปรับแต่งตรงนี้ครับ แก้ไขเองนะครับมีปุ่มแก้ไขตรงนี้ครับเมื่อปรับแต่งเสร็จก็ คลิกที่ปุ่มส่ง ก็การตั้งค่าเครดิตก็ มีเท่านี้นะครับธรรมะสวัสดีครับวันหลังจะไม่แนะนำคลิป การใช้ PHP 9ในโอกาสต่อไปครับ